สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะ วันนี้เราอยู่ใน บางไผ่นะ บ่อนกเป็น บ่อน้ำซับธรรมชาตินะที่น้ำตกอลงกรณ์ เดี๋ยวมาลุ้นกันสักสามชั่วโมงนะ ว่าจะเจอนกอะไร ลงมากินน้ำแล้วก็เล่นน้ำในบ่อนะครับ พื้นที่เป็นพื้นที่ป่าดิบแล้งนะครับก็ ข้างบนเป็นป่าเฟิร์น สำหรับ บางไผ่ของเรานะ ก็ บางไผ่เล็กๆนั่งได้คนเดียวนะ ใช้ผ้าตาข่ายสีเขียวแบบนี้คลุมไว้ เริ่มมีเสียง อยู่ทางป่าเฟิร์น เมื่อกี้ กดถ่ายนกจับแมลงหัวเทา เล่นน้ำนิดนึงแล้วก็กระโดดขึ้นไปบนเถาวัลย์ ว่าเสียงชัตเตอร์ดังมาก นกกระจิบธรรมดานะ กินตามต้นไม้เล็กๆแถวนี้ ว้าว เมื่อกี้ ได้นกเดินดงหัวส้มนะ กระโดดผ่านมายังไม่ได้กินน้ำเลย อากาศเย็นนะสงสัย แค่หากินผ่านมาเฉย เป็นนกกระจิบ หากินแมลงมานะ นกกระจิบธรรมดา ตัวเล็กมาก นกเดินดง นกเดินดงหัวส้มนะ หากินผ่านไปแล้ว บ่อน้ำซับธรรมชาติของเรายังเงียบอยู่เลย วันนี้ก็ ถือว่า ไม่เงียบเท่าไหร่เหมือนกันนะเพราะเจอนก นกกระจิบ ปลาหลอด ปลอดเหลืองจุกดำปลาหลอดคอลายนะ และที่สำคัญตัวนี้สวยมาก นกเดินดงหัวสีส้มนกเดินดงหัวส้มนะ เข้ามากินน้ำแล้วแวบไปแวบมา ก็เสียงชัตเตอร์ของเราดังมาก ก็ มีนกหัวขวานมีไก่ป่านะที่หากินแถวนี้แล้วก็ ตอนเช้าๆนะเข้ามาถึงก็นกกระลังหัวงอกฝูงใหญ่นะบินผ่านไป ก็เสียงพวกแซงแซวหางบ่วงใหญ่นะ ก็ สวยงามนะวันนี้ เป็นบ่อน้ำธรรมชาตินะ ซึ่ง บังไพของเราก็ ไม่ได้กางทิ้งไว้ให้นกมันคุ้นเคยนะมาถึงก็ใส่เลยกางเสร็จนั่ง ก็คงจะมีตื่นบังไพกันบ้างนะ วันนี้ก็คง พอเท่านี้ให้เพื่อนๆได้ดูบรรยากาศ ป่าดิบแล้งนะ แถบเทือกเขาพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะ ซึ่ง ไม่ค่อยจะมีคนรู้จักมากเท่าไหร่นะ